สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้ผมนำพระเนื้อผงเป็นพระเนื้อว่านนะครับ หลวงพ่อแช่มวัดฉลองภูเก็ตเป็นพิมพ์เล็บมือก็คือลักษณะจะคล้าย ปลายเล็บมือนะครับเป็นพระเนื้อว่านปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ก็มวลสารก็ ผสมกับ ขี้ผึ้งหรือว่าน้ำผึ้งนะครับก็เราจะเห็นแววๆนี่ไม่ใช่เชื้อเล็กหรือเล็กเกอร์นะครับเพื่อนๆราคาก็หลักร้อยก็จะมีเนื้อดำเนื้อว่านเจ็ดป่าช้าด้วยนะครับเก๊ก็มีนะครับเพื่อนๆดูกันให้ดี ก็ได้อาจารย์สายใต้อาจารย์นำแล้วก็อีกหลายท่านมาร่วมปลุกเสกนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นพระเนื้อผงซึ่งจะมีเป็นชุดนะครับ มีหลวงพ่อเจ้าวัดมีพิมพ์เล็บมือมีเนื้อเจ็ดป่าช้าด้วยถ้าเพื่อนๆพบเพื่อนๆเจอไม่มั่นใจอย่าเช่าเด็ดขาดนะครับ การดูก็จะค่อนข้างยากนิดนึง นะครับผมก็เลยนำมาให้เพื่อนๆดูกันเพราะปกติแล้วเนี่ยส่วนมากที่เราเห็นเนี่ยจะหาสมบูรณ์ได้น้อยครับเพื่อนๆเพราะว่าจะถูกแมงกินนะฮะเพราะว่าผสมกับน้ำผึ้ง มาดูเนื้อหากันนะครับเพื่อนๆก็บางทีเราจะเห็น มีหลายเนื้อนะครับเพื่อนๆมีหลายเนื้อ สีออกหลายโซนไม่ใช่หลายเนื้อแต่ที่เห็นก็จะมีเนื้อ ดินเจ็ดป่าช้าแล้วก็เป็นเนื้อนี้นะครับ ที่เราเห็นนะเนื้อออกสีน้ำตาล ก็คือผิวสีขี้ผึ้งนะครับ ก็คือจะแก่ขี้ผึ้ง จะแก่น้ำผึ้งนะครับเพราะว่าถ้าเก็บไม่ดีนี่ก็จะโดนแมงกิน เพื่อนๆลองชมดูกันดูนะครับ บางองค์ก็จะเป็นรูพุนนะครับ ก็บอกว่าเป็นพระ อีกชุดหนึ่งที่น่าใช้เป็นพระเนื้อว่าน ถ้าคนชอบพระเนื้อว่านก็แนะนำได้นะครับเพราะว่า ได้เกจิดีมาร่วมปลุกเสกนะครับ อาจารย์นำวัดดอนศาลา นะครับ หลวงปู่ทิม นะครับ วัดช้างให้เพื่อนๆลองดูเนื้อนะครับ เนื้อก็จะออกประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ จะออกอยู่โซนประมาณนี้ ถ้าพบถ้าเจอไม่มั่นใจก็อย่าเล่นเด็ดขาด นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆเจอมีเนื้อ แมงกินอันนั้นแสดงว่าใช่ นะครับแต่ถ้าแมงไม่กินก็คือ เป็นผิวก็คือทาเชื้อเล็กนะครับเพื่อนๆลองมาดูที่ใบหน้ากัน พิมพ์เล็บมือราคาหลักร้อยครับเมื่อสวยๆถ้าเป็นเนื้อดำ หรือเนื้อดินเจ็ดป่าช้าก็อยู่หลักพัน นะครับ อย่างองค์นี้ก็ประมาณสัก เจ็ดแปดร้อยบาทนะครับเพื่อนๆลองดู เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูเนื้อ อ่ะจะเนื้ออยู่ประมาณโซนนี้ นะครับ เพื่อนๆพบเพื่อนๆเจอไม่มั่นใจอย่าเช่าเด็ดขาด ปัจจุบันปัจจุบันก็ มีเก๊ พระ พระใหม่ก็มีเก๊พระเก่าก็มีเก๊เป็นเรื่องปกตินะครับ ถ้าพบถ้าเจอไม่มั่นใจก็อย่าเช่าเด็ดขาด ราคาหลักร้อยนะครับเพื่อนๆก็จะคล้ายๆกับปลายเล็บมือเรา นะฮะปลายเล็บมือเราอย่างนี้ นะก็เลยเรียกว่าพิมพ์ เล็บมือนะครับเพื่อนๆด้านหลังก็จะเขียนว่าวัดฉลองภูเก็ต แล้วก็มียันของวัดฉลองนะครับ พบเจอไม่มั่นใจอย่าเช่าเด็ดขาด มีเก๊นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าคิดว่าพอมีประโยชน์ก็กดติดตาม ถ้าคิดว่าไร้สาระก็ขอให้ข้ามไปขอบคุณครับ